โดนรถชนขนาดนี้แล้วยังลุกขึ้นมาลูดมือถือได้สบายใจ แถมยังจัดการกับอาลมอนด์ได้ด้วย ดูเหมือนว่าระดับของจอมยุทธของแกคงจะอยู่กลางกลางของยุคนี้สินะ ทางต่อสู้คงจะราวๆ40หรือ50แกสนใจจะมาเป็นลูกน้องของฉันไหมล่ะ เรียกฉันปะป๋าแล้วก็ทำงานให้ฉัน ฉันจะช่วยจ่ายหนี้ที่แกติดเอาไว้ให้ เอา ได้สิครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ตกลงทันทีเลยเหรอวะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ลองคิดดูดีๆแล้ว ไม่เอาดีกว่า ลืมไปซะเถอะ ผมอยากเป็นคนชั้นต่ำธรรมดาธรรมดานะ แล้วก็ผมกำลังเรียนอยู่ด้วย อยู่ค่ายฝึกจอมยุทธน่ะ แถมผมยังเพิ่งได้โอกาสเข้าเรียนแบบฟรีๆที่ห้องคิงอีกด้วย กะแกลกล้าดียังไงถึงปฏิเสธคำขอของนายฉันหอ ไม่ใช่แค่พวกนายหรอก ต่อให้ครอบครัวฉันบังคับ ฉันก็จะปฏิเสธ ไม่ว่าเขาจะทรมานฉันสาหัสแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่อาจเปลี่ยนใจฉันได้หรอก ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำเท่านั้น อะไรที่ไม่อยากทำ ฉันจะปฏิเสธให้หมด อย่างนี้ ฉันก็จะทิ่มแก ฉันแค่ป้องกันตัวเองนะ อาเหมา อาเหมา อดทนเอาไว้ก่อนนะเพื่อน เป่ยชูหวู สิ่งสั่งสอนมันหน่อยสิ ถ้าลูกทำให้ป๋าพอใจได้ ป๋าก็จะไม่จำเป็นต้องเรียกเจ้านั่นมา นี่เป็นโอกาสให้ลูกได้พิสูจน์ตัวเองนะ อะไรฮะป้าป๋า ไม่ต้องห่วง ฉันมีของในตัวอยู่แล้ว แต่ที่ขาดก็แค่โอกาสโชว์ฝีมือ หุ่นยนต์เฮ่นั่นแขนเทียมนี่ นายพิการเหรอ พิการบ้านแกดิว่านี่มันแขนจักรกลเว้ย ฉันเป็นถึงผู้นำด้านเทคโนโลยีการจุติพลัง ไอเด็กเวรนี่แกกล้ามาดูถูกฉันเหรอวะ เหวยชูหวูเขาโกรธแล้ว เหวยชูหวูเขาเกลียดการโดนดูถูกเป็นที่สุด และแน่นอนว่าเขาแข็งแกร่งมาก แต่ในฐานะลูกน้องของไอซีอิ๋วตราเด็กสมบูรณ์ เขายังเป็นรองชายคนนั้นอยู่ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเขานั้นแข็งแกร่งที่สุด การโดนดูถูกแบบนั้นทำให้เขารับความอับอายอย่างมาก โดยเฉพาะว่าเวลาที่มีใครเอาเขาไปเทียบกับชายคนนั้นหรือประเมินค่าเขาต่ำไป เขาเป็นคนโหดเหี้ยมมาก แม้แต่คนแก่กับเด็กก็ยังไม่มีความปราณีให้เลย อ่ะวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีการปลุกพลัง ว้าว ฟังดูน่าสนใจดี นี่คือวิทยาศาสตร์สินะ ว่าไงล่ะเจ้าหนูน้อยนักประดิษฐ์ หนูน้อยนักประดิษฐ์แม่มึงสิวะ นี่แกจะเหยียดหยามเกียรติยศของฉันมากเกินไปแล้ว ต่อให้แกคุกเข่าขอร้องอ้อนวอน ฉันก็จะหักแขนกับขาแกซะ พลังเจ็ตอิมแพคสถานฟ้า อะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการจุตินะมีความสามารถเทียบเท่ากับการจุติทางกายภาพและ จะบอกให้เราสามารถสร้างเครื่องจักรที่ทรงพลังเทียบเท่าได้ ไอ้โง่ฉันอยู่ข้างหลังแกต่างหาก หมัดอัดแรงดันพิฆาตสวรรค์ถล่มโลก โลกาภิภพสยบวิญญาณ ยังไงพลังจุติของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ทรงพลังกว่าการมีอยู่ของ พวกผู้จุติพลังธรรมดาธรรมดาแบบพวกแกนอกจากนั้น ตอนนี้ฉันก้าวไปสู่เลเวลของจอมยุทธระดับสูงของยุคนี้แล้ว พลังในการต่อสู้ของฉันมีมากกว่า 80 อีก เฮ้ย ทำไมต่อยมันแรงขนาดนั้น ถ้ามันตายขึ้นมาทำไงวะ วางใจได้ครับ ผมออมแรงเอาไว้แล้ว ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะ นี่แกยืนขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงกันวะ หรือว่าแกต่อยเบาไปว่าทำไมมันถึงลุกขึ้นมาได้อีก นี่แกลืมกินข้าวหรือไงวะ ปะป๋าเดี๋ยวผมขอแก้มือรอบหน้าคอยดูนะครับ เจอนี่หน่อยหมัดปืนใหญ่ของอัลมอนด์ ฮะท่านี่มัน อะ เวยชูวูนายทำอะไร สักอย่างสิไม่อย่างนั้นฉันจะโทรเรียกเจ้านั่นมาแล้วนะ ไม่จำเป็นนะครับ ผมมั่นใจว่าผมชนะมันได้ย่า หมัดอัดแรงดันพิฆาตสวรรค์ถล่มโลกาพิฆาตสยบวิญญาณ ผมเชื่อ ใจได้มากกว่าไอ้หมอนั่นอีก ปลดปล่อยพลังสูงสุดเต็มพิกัด หมัดอัดแรงดันพิฆาตสวรรค์ถล่มโลกา สยบวิญญาณเต็มพิกัด ต่อให้นายเป็นจอมยุทธระดับกลางก็เถอะน่า อย่างน้อยแกก็ต้องสลบไป1 วัน พลังงานของแขนกลเกือบจะหมดแล้วด้วยสิ เหมยชูบูพี่เก่งสุดๆไปเลยครับ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเร็วพี่เป็นคนที่จัดการไอ้ห่วงช้างได้ เก่งบ้าอะไรทำไมใช้เวลาจัดการมันเยอะจังวะแถมแบตเตอรี่ดันหมดอีกแกยังใช้ไม่ได้ห่างไกลกับเจ้านั่นเยอะ อะไรวะ ไม่ ทำไมพลังงานในแขนกลของฉันหมดนั่นเหรอ ก็เมื่อวานแกเอาแบตเตอรี่ของฉันไปใช้หมดและพอตอนฉันเอากลับไปชาร์จตอนกลางคืนแกก็ดัน เมาหัวทิ่มแล้วมาเอาแบตเตอรี่ของฉันไปใช้เปิดไฟงานปาร์ตี้วงเหล้าของแกไงไอ้หมูตอน ฉันต้องทำในสิ่งที่ควรทำ แค่จัดการศัตรูที่อยู่ตรงหน้าให้หมด ก็จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ก็นายตะโกนใส่ฉันไง น่ากลัว ได้ไงวะ มันลุกขึ้นมาอีกครั้งได้ยังไง ผมบอกแล้วไงว่าไอ้นี่มันฆ่าไม่ตายจริงๆ ถึงมันจะตัดแขนมันไปมันก็ฟื้นได้ละมั้ง ไอ้หมอนี่มันเป็นใครกันแน่ โดนไปไม่รู้ตั้งกี่ทีก็ยังลุกกลับขึ้นมาได้ทุกครั้งมันไม่ควรแม้แต่จะยืนได้ด้วยซ้ำ นี่ตอนนายใช้ไอพ่นมันเร็วมากเลยนะ นายทำได้ยังไงอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าฉันอยากทำมั่งได้ไหมอ่ะ ถ้าใช้รองเท้าผ้าใบธรรมดาทำได้มะ ไอหมอนี่มันเป็นผีดิบหรือวะ ถ้าถึงสู้ไม่ได้กูจะโทรหาเจ้านั่นแล้ว ถึงผมจะไม่เต็มใจเท่าไหร่ แต่ก็โทรเถอะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมหมดแล้ว นายอยู่ไหมท่านี้ มาที่นี่หน่อยสิ เร็วๆเลย หลิวกวนฉาง หลิวกวนฉาง ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละป๊อปปอ รอสักแป๊บนะครับ ผมกำลังหิวกระหายอยู่พอดีเลย